สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ ก็หลังจากลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ความผันผวนหลังจากลงมาประมาณ หมื่นกว่านะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาประมาณหมื่นกว่านะครับ วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือตลาดนะครับเกิดสงครามการค้านะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องภาษี นะครับ ขึ้นภาษีแต่ละประเทศนะครับ แล้วก็ขู่กันไปขู่กันมานะครับ ได้เรื่องที่เราเลยนะครับนะอ่านะครับใครไปอยู่ในช่วง สงครามการค้านะครับ ก็ลำบากหน่อยนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ ถ้าเกิดมีการขึ้นภาษีนะครับ ก็จะทำให้ในประเทศนะครับเกิด มีโอกาสปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันน่าจะเกิดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายทั้งเงินเฟ้ออะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะถ้าเกิดการขึ้นภาษีอะไรกันนะครับ ก็จะทำให้เงินเฟ้อมันกลับมาอีกนะครับ แล้วก็อาจจะ ในเรื่องของการ ลดดอกเบี้ยหรือคงดอกก็อาจจะห่างไกลลิบหลี่ไปเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นการเพิ่มดอกเบี้ยก็ได้นะครับนะตลาดก็เลยผันไปผันมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในมุมมองของวันนี้นะครับ ก็ข่าวผมก็รู้มาแค่นี้นะครับ ซึ่ง ก็งูปลาปลานะเรื่องข่าวนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาอะไรลงลึกอะไรแบบนั้นนะครับ ก็มาดูในกราฟก่อนนะครับ วันนี้กราฟเนี่ยจะเอามาทั้งในเรื่องของ ความฝืนในระยะเดือนนะครับนะในมุมมองของการจบรอบใหญ่นี่แหละมันมันมันพูดว่าจบรอบใหญ่จบรอบใหญ่ มันไม่ลงให้วันนี้พรุ่งนี้นะแต่มันลงมามันก็ตั้งหลักตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะครับนะอย่างที่เห็นนะครับสองสามวันก่อนเกิด Black Monday นะครับนะ ก็ทำให้มันกลับมา ลงมาถึง เก้าหมื่น นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีการปั่นไปปั่นมาอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องฟิโบอ่า ที เอฟ เดือนนะครับ ก็จะอยู่ในมุมมองของอ่า ไฮสองยอดนะครับต่อปีนะครับ ก็จะเป็นมุมมองของ ปีสองสี่เดือนมีนานะครับ กับจุดสูงสุดของเดือนอ่ามกรานะครับที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะเป็นมุมมองของการปรับตัวขึ้นทำ new high นะครับนะปรับตัวขึ้นทำ new high มุมมองนี้นะครับ เราต้องไปวัดในเรื่องของ ในเรื่องของโมเมนตัมเอ่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ เอ่ยนะครับว่า ความสูงความชันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ความสูงความชันมันลดลงนะครับ ซึ่งมันแสดงถึงมุมมองของการ Divergence ใหญ่นะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ในจุดสูงมากนะ มันสูงกว่า สี่สิบ นะครับ โมเมนตัมสูงกว่า สี่สิบ บวกเลย นะครับ นะครับ ก็จะทำให้เป็นมุมมองของ Bear Divergence นะครับ Bear Divergence ระดับเดือนนะครับนะระดับเดือน แล้วเราจะ ดูแบบว่ามัน overbought ขนาดไหนนะครับ ผมก็เอามาเช็คเว็บนี้เลยนะครับ บิโบหรือเปล่านะครับ อ่านไม่เป็นนะนะครับ ก็อันนี้จุดนี้นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ เป็นของเดือนมีนาปีสองสี่ นะครับ ส่วน สอง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นของเดือนอ่าพฤศจิกาสองสี่กับ เดือนมกรานะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองแปด เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้เป็นสถิติที่สูงรองลงมาจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นมุมมองของอ่า มันมีปากกาให้วาดไหมเนี่ย ไม่มีนะ เป็นมุมมองของ Divergence นะครับ ก็คือสถิติเนี่ยลดน้อยลงนะครับ อยู่ในโซน overbought นะครับ เพราะว่าเกิน เจ็ดสิบ นะครับ เกิน เจ็ดสิบ ทั้งคู่นะ ก็เป็นมุมมองของอ่าสถิติลดน้อยลงนะครับ แล้วอันนี้เป็นมุมมองของการ retest retest ใดหรือเปล่าในระดับเดือนนะครับนะ ระหว่างพฤศจิกากับมกรานะครับ แล้วก็ทำอ่า อ่าดูจากสถิติการปิดนะของ อาร์ เอส ไอ ระดับเดือนนะ ก็คืออันนี้ เจ็ดสิบสี่จุดหก อันนี้ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง แต่ยังไม่ปิดเดือนเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่ปิด ถ้าปิดอาจจะลงมาขนาดนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามุมมองของ Divergence ใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะ แต่ว่าแค่ราคายังไม่ปรับตัวลงหนักๆแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งอ่าถ้ามุมมองอย่างนี้มันน่ากลัวนะครับนะเนี่ยเคยเกิดนะ สองพันสิบสาม สิบสี่ อะไรพวกเนี้ยนะครับ Divergence ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็ มาดูมุมมองในเรื่องของเดี๋ยว จะเช็คในเรื่องของ อ่า อ่าแนวแนวต้านออเดอร์วานก่อนแล้วกันเนาะออเดอร์วานเนี่ยค่อนข้างนะครับเมื่อวานเนี่ย ที่ลงหน้าเพจไปนะครับบแนวต้านตั้งแต่ หนึ่งแสนขึ้นไปนะครับมันล้าง หนึ่งแสนแถวนี้เราไปต่อไม่ได้เพราะข้างบนเยอะเหลือเกินนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยตอนนี้ยังโล่งไว้อยู่นะครับบอกเลยว่าโล่งไว้อยู่เลยนะครับซึ่งอ่า มันที่มันไม่เด้งเนี่ยมันมันเป็นแนว sideway ลงเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยมีใครมาเติมจุดขายเท่าไหร่มันมีเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับก็คืออ่าโดนโดนกินโดนลากกินกันเยอะเมื่อวานเตือนแล้วนะครับว่าอ่าเวลามันโล่งๆเนี่ยมันลากสบายเลยนะ เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้จุดนี้ก็ลากขึ้นเห็นไหมนะครับจากอยู่แถวแถวแสนหกนะครับลากขึ้นไปหนึ่งแสนหกร้อยขึ้นไปพันเจ็ดนะครับนะก็จะเป็นมุมมองของการลากขึ้นง่ายๆนะครับเนี่ยพอพอมาบายตรงนี้เนี่ยสองร้อยกว่า btc โดนลากลงนะครับดอยเลยอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เพราะว่าวอลลุ่มใหญ่นะมันไม่เหมือนกับพวกเนี้ย อันนี้คือหนาแน่นมากๆอันนี้ก็คือหนาแน่นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนที่มันโล่งๆเนี่ยบอกเลยว่าเราอาจจะโดนอุ้มกินนะครับ เราอาจจะโดนโดนอุ้มกินตอนนี้คืออยู่ในในระหว่าง อ่า downtrend อยู่นะครับเนี่ย downtrend หลังจากเป็น uptrend นะครับแล้วก็ตัดเป็น downtrend นะครับถ้ายังไม่เบรกขึ้นไปต่อนะครับก็จะลงมาล้างแถวนี้ ลงมาทดสอบแนวรับ จุด buy นะครับว่าจะเด้งหรือเปล่า แต่เท่าที่เราเห็นวันนี้ก็ มีอ่าไซด์วานนะครับประมาณ เที่ยงกว่านะครับประมาณเที่ยงกว่ามาลองแถว เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ อยู่ประมาณ สองร้อย btc นะครับ ก็เยอะมากนะ แล้วก็มี long ซ้ำอีก ไม่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ อันนี้ long ซ้ำอีก ร้อย btc นะครับ อยู่แถวแถว เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เหมือนกัน แต่ราคาก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่ที่มันขึ้นแรงๆนะ มันมาจาก spot ล้วนๆนะครับ อย่างวันก่อนเนี่ย เมื่อวานอ่ะที่มันพุ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ มันมี buy แถวประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะร้อยกว่า btc นะ แล้วแถวนี้มันไม่มี volume ด้วยนะ ก็มันก็พุ่งกระฉูดเลยนะครับ เนาะ มันก็พุ่งเลยนะครับ อันนี้เป็น buy spot นะครับ future ยังไม่ค่อยพุ่งขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ จุดล้างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในกราฟนะครับ ซึ่งจุดล้างเนี่ยนะครับ จุดล้างเนี่ย ครับ เขียนไว้ไหนวะเนี่ย จุดล้าง จุดล้าง เดี๋ยวผมหาจุดล้าง เออ ตรงนี้นี่ภาพนะครับ ก็จะเป็นมุมมองของอ่า downtrend อยู่ ไม่สามารถ break off ออกไปได้นะครับ breakout ออกไปได้ก็แถวแถวถ้า breakout ก็แถวแถวแสนขึ้น ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันไม่ค่อยชัดเจนนะ เดี๋ยว ดูในกราฟนะครับ ดูในกราฟ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จัด wyckoff มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มันยังอยู่ใน downtrend นะครับ downtrend ที่เริ่มจากประมาณแถวแถวแสนหกนะครับแสนหกพัน อันนี้ก็จะเป็นแสนสองพันนะสองพันห้าร้อยนะครับหนึ่งแสนสองพันห้าร้อยนะครับ ก็ถ้าจะ breakout ตรงนี้ก็จะต้องเป็นแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยขึ้นไปนะครับนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามามันมันปิดอ่าถ้าดูเป็นสี่ชั่วโมงก็มันปิด แอล เอช นะครับ มันก็จะเป็น lower high นะครับ มันก็อาจจะอ่าลงมาทดสอบตรงนี้ก่อนนะครับ แถว เก้าหมื่น หรือไม่งั้นก็ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ก่อน ถ้าไม่หลุด เก้าหมื่นห้าพัน ก็อาจจะเป็นทำ higher low อย่างเงี้ย ยก low ขึ้นมาแล้วเพื่อไปทดสอบ downtrend อย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้ามันโดนกดอยู่ โดนกดอยู่ในเทรนเนี้ยนะครับ เนี่ยโดนกดอยู่ยังไม่สามารถ breakout ออกไปได้นะครับ ก็จะเช็คในเรื่องของ นี่ในเรื่องของอ่า อ่าจุดล้างนะครับ จุดล้างข้างบนเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวหนึ่งแสนสองนะครับ ถึงหนึ่งแสนสาม นะครับ จุดที่มันขึ้นมา test ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ดิ่งลงมา ตอนนี้เริ่มเกิดอ่าปริมาณอ่าสภาพคล่องของ short นะครับ ที่อยู่บน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่า ก็ประมาณแสนขึ้นนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณแสนขึ้นอยู่เยอะเลย ขึ้นมาสะกิดแล้วก็ลง ขึ้นมาสะกิดแล้วก็ลง ตอนนี้ราคา เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ผม ทำกราฟในห้องอ่าในห้องเทรดนะมันก็เลยไม่ไม่อัปเดตเนาะตรงนี้ทำไว้เมื่อกี้ละนะครับ ก็จะเกิดแนวแนวแนวต้านอยู่แถวนี้นะครับพอทีนี้เรามาดูสภาพคล่องของ long บ้างนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ใน downtrend ยังไม่ breakout เนาะถ้า breakout ต้องชิงทะลุแสนก่อนนะครับ แล้วก็เบรกแถวแถวหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้ายังไม่ไปนะครับ ตอนนี้มันเป็นอยู่แถวเก้าเก้า เก้าหมื่นเก้าใช่ไหมมันก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละนะครับ เก้าหมื่นเก้าเนี่ยมันจะมีvolume support อยู่ long นะอ่าเป็นจุดล้างเนี่ยอยู่แถวตั้งแต่ เก้าหมื่นเก้าถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นหกพัน ได้นะครับ หนาอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าผมดูในระดับสอง week นะครับนะถ้าล้างจุดนี้ปุ๊บเนี่ยลงมาตรงนี้โล่งนะครับนะมีสิทธิ์ที่จะ panic sell มาที่แนวรับเดิมที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน เนี่ยจุดสภาพคล่อง long จะอยู่แถวแถว เก้าหมื่นสี่พัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน นะครับ แล้วถ้าเกิดอ่ามันลงมา เก้าหมื่นสี่พัน เกิด panic อีกนะครับไม่ไม่เกิดแรงซื้อแต่เกิดแรงขายเพิ่ม ตรงนี้ถ้าหลุดนะครับโน่นเลยนะครับ ดิ่งไปถึง แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสามพัน นะครับอ่าทีนี้เอาตรงนี้นะครับไปดูเทียบกับกราฟนะครับ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสามพัน อะไรยังไงเนาะก็จะเอามาดูในนี้เลยนะครับ ซึ่งมุมมองนะตอนนี้นะครับ ผมจะมองเป็น wyckoff เหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่าเป็น wyckoff เวอร์ชันไหน เอาไอตัวอย่างมันไปไหน เออตัวอย่างหายอีกแล้วนะครับ อยู่อยู่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ไม่ไม่ได้ก๊อปไว้นะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะผมตั้งมาอย่างนี้ละนะครับ ก็อ่าเพจ C นะครับ ก็จะเป็นการ test จุด ยู ที แล้วนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบแสนห้านะครับ แสนห้าเสร็จเนี่ย ดิ่งลงมานะครับ คราวนี้ test ทดสอบ L P L P S Y นะครับ แถวแถวแสนสองนะครับ ไม่ผ่านนะครับณในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ที่หลังจากข่าวหลาย ๆ อย่างนะนะครับ มันคลายตัวลงนะครับ ทีนี้รอบนี้ถ้าเราเห็นว่ามันดิ่งมาอีกรอบนึงเนี่ย แล้วมันหลุดหลุดประมาณ แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยนะครับ มันน่าจะมันน่าจะใช่ในทรงนี้แล้วล่ะนะครับ มันจะมันจะไม่ใช่เหมือนกราฟเดิมละ นะครับ ถ้าเป็นกราฟนี้นะครับ ก็จะเด้งอีกแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในมุมมอง sideway down นะครับเนี่ย เราก็จะหามุมมองดักอะอย่างเช่นเนี่ย sideway down อย่างที่ผมทำไปหลาย ๆ คลิปนะ เวลาดัก sideway down ก็แสนห้านะครับแสนสองนะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะแถว เก้าหมื่นสี่ นะครับ เพราะว่าผมต้องทำฐานเล็กนะ เล็กก็จะประมาณนี้แหละ เราก็จะเห็นจุดดักนะครับ มันจะต้องตรงกันนะ เก้าหมื่นสี่ นะครับ เก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นหนึ่ง นะครับ เนาะ แต่ตรงเนี้ยถ้าเรามาดัก sell เพื่อรอให้มันหลุดเนี่ย แต่มันเด้งสวนเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้น เนี่ย ถ้ามาดัก sell มันจะหลุดแล้วไม่ไหวแล้วเจ็ดหมื่นแน่นอนเด้งหนี นะครับ เจอกันบ่อยเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุด rebound เก้าสิบเอ็ด เนี่ยเด้งหนีนะครับ ผมถึงบอก เก้าสิบเอ็ด พวกนี้อย่ามา short อย่ามา short หน้างานนะครับ มันเป็นจุดเด้งหนีนะครับนะ คนที่ลุ้นมาต้องเป็นการ short ข้างบนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ถูกวิธีนะนะครับ ในมุมมองตรงนี้เนาะ ทีนี้ ตอนนี้มันจะเด้ง test อะไร test test นี่ก็มันมันมันมีแนวต้านอยู่เมื่อกี้ที่ผมเช็คให้นะครับ ก็สำหรับ Bitcoin เนาะนะครับ ก็น่าจะเป็นมุมมองนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอ่า กราฟเดิมมันเป็นกราฟนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเมื่อวานก็ที่ทำคลิปไปนะ คือผมสงสัยอยู่ตรงนี้อ่ะ คือมันมันไม่ test จุด พี เอส วาย นะ คือมันดิ่งลงมานี่เลยนะครับ แอล พี บี เอส มันดูแปลกๆนะครับ ซึ่งพอมาดูแล้วเออ มันมันเป็นอ่า Black Monday ด้วยไง ตลาดมัน panic นะครับ ทีนี้พอทรงแบบนี้ไม่ค่อยไว้ใจก็เลยมาทำมุมมองใหม่ขึ้นมาก็เป็น wyckoff เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็น wyckoff แนวที่มันไม่มี ยู เอ ที ดี อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมดูมาตามในหน้า Google นะครับ แล้วก็มาเทียบกับ Fibo เออ มัน มัน มันโอเคกว่า เพราะว่า มุมมองของการลงนะครับ ถ้าฐาน Fibo ฐานเนี้ยนะครับ คือจบ wyckoff พอดีนะครับ ก็คือในมุมมองของแสนเจ็ด แสนสอง เก้าหมื่นเจ็ด จะเป็นโซน S นะครับ ซึ่งถ้า S เก้าหมื่นเจ็ด เนี่ย โอกาสแพ้มีโอกาสแพ้ถึง อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งในสี่ส่วนนะครับ หนึ่งในสี่ส่วน แต่ถ้า S แถวแสนสอง โอกาสแพ้แค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ หนึ่งในห้าเลยนะครับ แต่ก็โอเคแล้วล่ะนะ เพราะว่าถ้าตาม S ในโซนนี้ก็ หนึ่งแสนสอง ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับ ณ วันนี้นะครับเนาะ ส่วนข้างบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแสนห้าถึงแสนเจ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน S นะครับ ส่วนโซน sideway ก็จะเป็นโซนนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็คืออ่าถามว่ารับบน sideway ตรงนี้โอเคแหละ อันนี้น่าจะรอด รับตรงนี้อีกก็น่าจะรอดนะครับนะ น่าจะรอดนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า เก้าสิบเอ็ด นะ มาจนถึง แปด แปดสิบ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นมุมมองของ sideway ใหญ่ นะครับ sideway ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีราคา long หรือ short มาเล่นในมุมมองนี้หรอกนะครับ ถ้าเล่นและกำไรทิปเยอะนะครับ มีแค่เล่นสั้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมอง sideway ส่วนมุมมองที่จะไปดัก buy นะครับ ก็จะอยู่ต่ำกว่า แปดหมื่น ลงมาถึง เจ็ดหมื่น นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่น นะครับ ก็จะเป็นราคาที่โอเคแหละ มันเด้งเป็นหมื่นแน่นอนนะครับนะ ก็ให้มันลงมาก่อนเนาะ เราถึงจะตอบได้ตอนนี้ราคาก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แถวประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน อยู่เนี่ยนะครับ ทั้งวันนะครับ สำหรับมุมมองนี้เนาะ นะครับ ทีนี้ไปดูใน อ่ามีตุอ่าถ้าสมมุติว่ามันมาจบแถว เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วเด้งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแถวแถวเนี้ยนะครับ แล้วเด้งนะครับ มันจะอยู่ในมุมมองของการลงมาปิดแก็ปนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็จะอยู่โซนโซนเจ็ดหมื่นกว่านะครับ อยู่ในมุมมองนี้นะ ทีนี้ไปดูในเรื่องของตัวไหนอีกอ่ะ คือผมไม่ได้ทำกราฟมานะ เพราะว่าผมมาเปลี่ยนหน้ากราฟเป็นสีดำแล้วก็ชุดเก่าผมเครื่องไม้เครื่องมือผมเป็นสีดำหมดเลยนะ มันก็เลยมืดไปมืดไปด้วยกันหมดนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับมุมมองของการดู Bitcoin ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ